นี่คือการชี้ชะตาครับว่าทีมนุก หรือทีมปายจะเข้าตู้ และมีคนบอกว่ามันจะเสมอหรือเปล่า บอกเลยว่า ไม่เสมอ เอาแล้ว และ และ ทีม ที่ ชนะ ได้แก่ทีม ทีม นุกธนดล ประกอบด้วยไซแนนและบางไอซ์นะครับ โอ้ และแน่นอนอย่างที่บอกว่าสงครามในครั้งนี้มันต้องมีการตัดสินและการเชือดเฉือนดังนั้นเราจะต้อง เข้าสู่บทลงโทษ ในตู้นี้ไม่บอกว่ามีอะไรนะฮะ เละสยองยังไงบ้างปลายปลายพยายามที่จะไปดูข้างหลังแต่ว่าเราเอาของหลอกไว้ตบตา อ่า อ่ะขอเชิญปลายปลาย
ขนาดโกง
เบส และก็
ขนาดโกงให้ขนาดนี้แล้วยังแพ้อีก
บูดดี้ ยังไง
กูไม่รู้ว่ากูจะพูดยังไงแล้วกับทีมไป
อ่ะ โอเค อ่ะมาแล้วสามคน ไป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 หนูจะเลือกตู้ไหนหนูพี่ให้พี่ท็อปมีสิทธิ์ให้เลือกก่อนเพราะว่าหนูเป็นหัวหน้าทีม
เบอร์เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งอ่าเบอร์หนึ่งอ่ะเบสเลือกเบอร์
เบอร์สองครับเบอร์สอง
เบอร์สองแล้ววูดดี้จะไปอยู่ในเบอร์สาม
มีเบอร์สี่เลยไหมครับ
ไม่มีครับมีแค่สามเบอร์ครับขอเชิญเข้าตู้ขอเชิญเข้าตู้ขอเชิญเข้าตู้ โอ้
โชคดีนะเด็กๆ
โชคดีนะขอบอกเลยนะฮะว่า
ขอให้เจอสิ่งที่ถูกใจนะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอะค่ะ
มันแพ้ตั้งแต่จัดทีมแล้วทีมเนี้ย